โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ เป็นทางด้านของชิซุยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ วิธีการได้ของมันก็คือการสุ่มนะครับ การย่อยตัวนะครับ จากอีเวนต์นะครับที่เพิ่งหมดไปนะครับ เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ที่เราจะได้นะครับ เป็นทางด้านของฟักทองสามนะครับ แต่อันนี้นะครับผมก็มีแค่ฟักทองหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกัน นี่เลยครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเดียวกับที่เราได้ฟักทองอันนี้นะครับผม ก็จะมีนะครับฟักทองแต่ละระดับขึ้นไปนะครับผมก็จะมีอ่า pumpkin หนึ่งนะครับ pumpkin สอง pumpkin สามนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตอนแรกมันเป็นตัวเอ่อมันเป็น skin นะครับ แล้วซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนมาให้มันกลายเป็น unit แทนนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเทรดได้นะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ติด burn นะครับ แล้วก็มีธาตุนะครับเป็นธาตุพืชนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ด วินะครับ ระยะ สี่สิบ Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ค่าวางเริ่มต้นของตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม เมื่อวางไปนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบ Circle เอ โอ อี นะครับ วงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับ ก็นี่เลยนะครับ เป็นการเหมือนใช้คาถาไฟหรือเปล่านะ ซึ่งนารูโตะผมก็ไม่เคยดูด้วยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แรกนะครับ ก็จะติด burn ติดเผาด้วยนะครับ โอเคครับ อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็นนะครับจาก แปดพัน นะครับ เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สี่พัน นะครับ จาก สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่ม damage เป็น ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ เป็น หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับสำหรับ damage แล้วก็ระยะ สี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ แทนนะครับ นี่เลยวงก็จะกว้างขึ้นมานะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ damage จาก แสนหกหมื่น เพิ่มเป็น สองแสนห้าหมื่น นะครับ ระยะ เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนวิธีการโจมตีครับ เป็นทรงโคลนนะครับ ก็ความกว้างก็กว้างใช้ได้นะครับ โอเค นี่เลย ไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นการเหมือนเป็นการเสกตัวละคร เหมือนเป็นการเสกปีศาจมานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร นี่เลยประมาณนี้ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ก็จะใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ damage จาก สองแสนห้าหมื่น เป็น ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็จะตีเป็นไฮบริดนะครับ ก็จะตีแอร์นะครับ โอเค ซึ่งแอนิเมชันก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับ ใช้เงินอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ damage จาก ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งล้านสอง ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ damage จาก หนึ่งล้านสอง เพิ่มเป็น สามล้านเก้า นะครับ แล้วก็วินาทีในการโจมตีนะครับ จาก เจ็ด วิเพิ่มเป็น สิบสอง วินะครับ ระยะ เก้าสิบ นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ โอเค อ๋อ ก็จะเป็นเหมือน อ่า เสกนะครับ เป็นปีศาจมาเหมือนเดิมเลย แต่จะเป็นการปล่อยไฟไปด้วยนะครับ ก็จะตีช้าหน่อยนะครับ ตี สิบสอง วินี่เลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวของชิซุยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชิซุยนะครับ โดน buff damage นะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค buff เลยนะครับ ตอนนี้ damage ชิซุยนะครับ อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ วินาทีในการโจมตี สิบสอง วินะครับ ระยะ หนึ่งร้อยสิบ โอเคครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ชิซุยนะครับ สามารถวางได้หลายตัวนะครับ นี่เลย นี่ครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ